เมื่อสินค้าได้ถูกผลิตขึ้นและออกจำหน่ายในทันทีนั้น คุณธนวัฒน์หรือเถ้าแก่ของเราท่านนี้นั้น มีความมั่นใจในสินค้าใหม่ของเขามาก ว่าจะสามารถจำหน่ายได้นะครับ แต่คุณธนวัฒน์ก็ต้องพบปัญหาตั้งแต่ก้าวแรก
และในช่วงแรกนี่คุณธนวัฒน์มีความมั่นใจไหมครับว่าผลิตภัณฑ์เราจะขายได้ครับ
จริงๆตัวผมเองมั่นใจมากเลยนะผมแบบตอนที่ทำตอนแรกเนี่ยผมมองว่ามันโอ้โหแบบนี้ขายได้แน่นอนแล้ว เนี่ยน้ำพริกมันต้องแบบนี้คือตัวเราเองเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อเราได้ทำออกมาแล้วเราก็เอามาลองกินลองทานบอกเราก็รู้สึกว่าปิ๊งเลยว่านี่มันต้องแบบนี้แหละเพราะว่าน้ำพริกมันจะควรจะเป็นอะไรแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันทานพอดีมันสะดวกสบายเราชอบในความรู้สึกผมผมผมชอบมากผมก็เลยมองว่าเอ๊ะเมื่อเราทำออกมาแล้วเนี่ยเราจะไปวางตลาดตรงไหนได้บ้างโอ้ตอนนั้นตอนนั้นเราแบบรู้สึกมันเปิดกว้างมากเพราะว่าถึงแม้ว่า น้ำพริกจะมีเยอะ แต่น้ำพริกแบบนี้ไม่มี ฉะนั้นเวลาเราไปเสนอตรงไหนเนี่ยไม่มีไม่มีคู่แข่งแน่นอนมันก็เลยทำให้เราแบบอุ๊ยรู้สึกว่า alert บอกเอ้ยมันมันแบบ เออมันมันตลาดมันต้องกว้างแน่เลยเงี้ยฮะตอนนั้นก็เลย เริ่มที่จะผลิตแล้วก็กระจายสินค้า
เริ่มผลิตการสินค้าครั้งแรกเมื่อปีอะไรครับ
ประมาณปี ปีสี่แปด ที่ทำเป็นตัวนี้ออกมาประมาณสี่แปด
แต่พอเริ่มออกไปขายแล้วกระจายสินค้าไปแล้วมีอุปสรรคและปัญหาไหมครับ
โอ้พลิกคนละเรื่องเลยครับคือพอ เราเราชอบ เรากินแล้วเราชอบเราเห็นแพ็กเกจแล้วเราว่ามันสวยดี เราก็ไป ทำตลาดเราก็เริ่มที่จะมองว่าเอ๊ะควรจะเป็นแพ็คเป็นของฝากนะควรจะไปส่งตามร้านขายของฝากต่างๆเราก็มองเลยภาคเหนือเส้นเอสายเอเชีย ภาคใต้ก็แถวเส้นเพชรเกษมนะฮะคือคือเรามองร้านขายขายของฝากเราก็ไปฝากวาง แต่ผลลัพธ์คือสินค้าตอนนั้น ขายไม่ได้ขายได้น้อยมาก คือ พอเราถามร้านค้าร้านค้าก็บอกว่า คนไม่รู้จักคนไม่รู้ว่ามันคือน้ำพริกบ้างหรือบางทีคนก็เห็นว่ามันแปลกดีมันน่ารักดีแต่ว่าไม่ซื้อ ตอนนั้นตอนนั้นจำได้ว่า เก็บทิ้งเยอะมากกับพี่ชายสองคนเก็บเก็บเอามาทิ้งนี่เรียกว่าเป็นถุงดำใหญ่ๆอะ ทิ้งเต็มรถเลยตอนนั้นทิ้งเลยครับแล้วก็ เยอะมากตอนนั้นก็รู้สึกก็รู้สึกว่าโอ้ยเอ๊ะทำไมไม่เป็นอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วพอเจอปัญหาถือว่าใหญ่มาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยแล้วคุณธนวัฒน์ก้าวผ่านปัญหาตรงนั้นแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ตอนนั้น ตอนนั้นมันไม่รู้มันไม่รู้สึกท้อนะแต่มันรู้สึกว่า ทำไมมันขายไม่ได้ทำไมทำไมมันมันมันทำไมถึงทำไม่ได้ ตอนนั้นเราก็เริ่มมาคิดว่า เออหรือไปอาจจะเป็นเพราะเราเนี่ย ชอบสินค้าแหละแต่เราขาดในเรื่องของการวางแผนการตลาดเรายังไม่ขาดในเรื่องการประชาสัมพันธ์ลูกค้ายังไม่ค่อยรู้จัก ยอมรับว่าตอนนั้นก็ก็เลยรู้สึกว่าการผลิตเราเนี่ยก็คือตอนนั้นเราก็ ไม่ได้ไม่ ไม่ได้ทำการสำรวจก่อนเราผลิตแล้วก็ ทำตลาดเลย ตอนหลังก็เลยมาคิดว่างั้นเดี๋ยวเรา ทำต่างจังหวัดแล้วมันดูแล้วลูกค้ายังไม่ตอบรับเอามาทำในกรุงเทพก่อน ก็เลยเริ่มเอาสินค้าขายในกรุงเทพ ก็ไปเสนอตามที่ต่างๆสรุปว่าเป็นลงในห้างขายดีมากเลย
อืม
เราก็จะเอ๊ะทำแต่ว่าเราลงในห้างก็ลงหลายที่ แต่ก็จะมีห้างบางที่ขายดีมากเลย โอ้ลูกค้าซื้อซื้อกันทีแบบหลายแพ็คเลยฮะซื้อขายดีมากเลยห้างยังห้างยังงงเลยทำไมทำไมคนเขาซื้อเยอะจังเลยทำไมขายดีจังแต่บางห้างก็ยังขายยังขายแบบ ยังไม่ได้ตามที่เราตั้งใจเท่าไหร่ เอ่อหลังจากนั้นผมก็เลยคิดว่าอืมหรือจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ เจาะไปเรื่องกลุ่มลูกค้าที่แท้จริงของเราเรา กว้างเกินไป ตอนนั้นผมก็มีโอกาสได้ ได้เข้าไปปรึกษากับอาจารย์ซึ่งเขาเป็น อาจารย์เขาคอยให้คำปรึกษาอยู่ที่สสว นะครับก็ไปนั่งคุยกับอาจารย์เขาอาจารย์เขาก็ชมว่าไอเดียแพ็กเกจอะโอเคดี แต่ว่าผมก็ปรึกษาเขาว่าเอ๊ะทำไมบางที่มันขายได้ครับบางที่ทำไมมันขายไม่ได้ อาจารย์เขาก็จะให้คำตอบมาให้ให้คำแนะนำมาซึ่งทำให้ผมเอามาใช้เป็นเป็นในการทำตลาด ตอนนี้เลยก็คือว่า เราจะต้องรู้ก่อนว่า กลุ่มลูกค้าที่แท้จริงของเราคือใคร
เมื่อเรารู้ในกลุ่มในกลุ่มจุดเป้าหมายแล้ว เราได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์และโฆษณาออกไปอย่างไรบ้างครับ
แรกๆผมก็ใช้วิธีการ ลงนิตยสารบ้างเลยคือมีคนมาติดต่อเราก็เห็นว่าโอเคราคาไม่สูงมากเราพอที่จะสู้ไหวแล้วก็ แต่ว่าพอผมกระจายไปเยอะขึ้นก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของน้ำพริกรุ่งเจริญด้วยว่าสื่อหลายๆหลายๆที่ก็ให้ความสนใจในเรื่องของบรรจุภัณฑ์แล้วก็เชิญเราไปออกรายการบ้าง สัมภาษณ์วิทยุบ้างหรือลงหนังสือก็ตามก็ถือว่าทำให้คนรู้จักมากขึ้น ยอดขายก็ค่อยๆดีขึ้นตอนนั้นแล้วหลังจากนั้นผมก็เริ่มที่จะพยายามหาช่องทางประชาสัมพันธ์ใหม่ๆ นะครับก็ ตอนนั้นก็คือได้ได้ประชาสัมพันธ์ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับก็ถือว่า ผลตอบรับดีนะครับลูกค้าให้ความสนใจ ก็ทั่วประเทศนะครับสินค้าเราปัจจุบันก็กระจายไปทั่วประเทศนะครับลูกค้าก็ให้ความสนใจเจอในอินเทอร์เน็ตโทรมาสั่งซื้อนะครับแล้วพอซื้อแล้วเอาไปขายในจังหวัดในพื้นที่ของเขาลูกค้าที่กินก็เกิดการชอบก็โทรมาสั่งซื้อเกิดการบอกต่อจาก ต่างประเทศนะโทรมาสอบถามก็มี
และในปัจจุบันนี้การบริหารงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือจริงๆในในการบริหารงานของเรานะครับก็คือเอ่อเรื่องของ เราพยายามที่จะเน้นในเรื่องของคือวันนี้ตัวน้ำพริกมินิรุ่งเจริญเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ทำให้ลูกค้าเนี่ยและราคามันไม่สูงทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายแต่เราไม่ได้ต้องการให้ลูกค้าเห็นแล้วชอบและซื้อกินแค่ครั้งเดียว ฉะนั้นในเรื่องการบริหารเราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพ เราจะเน้นในเรื่องของรสชาติเพราะเราต้องการให้คนถึงแม้วันนี้บรรจุภัณฑ์แตกต่างทานครั้งเดียวและทานไม่อร่อยเนี่ยลูกค้าจะไม่เกิดการซื้อซ้ำแน่นอนเราต้องการให้ลูกค้ามีการซื้อซ้ำฉะนั้นเรื่องของคุณภาพเป็นสิ่งที่เราคำนึงมากที่สุดครับ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าตัวเลขในแต่ละเดือนอย่างคร่าวๆนี่ยอดได้ประมาณเท่าไหร่อะครับ
จริงๆถ้าเป็นแต่แต่ก่อนเลยนะครับแต่ก่อนในยอดของน้ำพริกมินิโอ้น้อยมากนะครับเราก็ทำน้ำพริกส่งไปแต่ว่าตัวมินิน้อยมากแต่ปัจจุบันน่ะยอดยอดขายของมินิเนี่ยแซงทุก ทุกผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ ในแต่ละเดือนน่ะก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด หลักนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นยอดที่ดีนะครับและเรารู้สึกว่า เรามาถูกทาง
ตอนนี้ก็ถือว่ามีความมั่นใจในการที่จะก้าวเดินต่อไปอย่างเต็มร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือคือเราเราเราไปต่ออยู่แล้วเราพัฒนาสินค้าเราของเราไปต่อเรื่อยๆอยู่แล้วครับแต่ว่า เราไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงคู่แข่งเท่าไหร่คือเราแข่งกับตัวเองมากกว่าคือคือ เราผมเชื่อว่าต่อให้ผลิตภัณฑ์จะแตกต่างหรือว่าต่อให้จะดียังไงก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ารสชาติ ไม่ดีหรือว่าคุณภาพของไม่ได้เนี่ย ผมว่าผู้บริโภคเขาก็ไม่ไม่ไม่ยอมรับอยู่แล้ว
แม้ทุกวันนี้ยอดขายของน้ำพริกมินิรุ่งเจริญจะมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่คุณธนวัฒน์เถ้าแก่ของเราท่านนี้ก็อยากจะขยายฐานลูกค้าให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยการรับสมัครตัวแทนจำหน่ายให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศเลยครับ
และได้มีการเป็นพัฒนาเป็นตัวแทนจำหน่ายบ้างไหมครับ
เออจริงๆแล้วหลักๆของเราเนี่ยเราก็พยายามที่จะเปิดตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วครับเพราะว่าวันนี้เราต้องการที่จะกระจายสินค้าเนี่ยให้ทั่วถึงมากที่สุด ให้ผู้บริโภคหาซื้อได้ง่ายที่สุด ฉะนั้นเนื่องจากเรายังเป็นธุรกิจขนาดเล็กเราจะไม่สามารถที่ทำคนเดียวได้ ดังนั้นเราก็พยายามที่จะหาตัวแทนในแต่ละที่ แล้วก็ทำลักษณะที่ว่าให้ช่วยเขาในเรื่องของการทำตลาดในแต่ละพื้นที่มันก็จะช่วยทำให้สินค้ากระจายได้ไวขึ้น
ตอนนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี แผนงานในปีต่อไปหรือแผนงานในอนาคตเนี่ยคุณธนวัฒน์ได้มีวางไว้บ้างยังครับ
ครับคือปีนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ ดีกว่าที่เราคิดนะครับ มีลูกค้าหลากหลายมากขึ้นแล้วการกระจายตลาดปีนี้เราสามารถที่จะทำตลาดส่งออกได้อย่างจริงจังแล้วแต่ว่าก็ยังอยู่ในประเทศที่ยัง ยังไม่เยอะมากนักนะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เราเน้นจริงๆคือเราเน้นที่จะกระจายสินค้าในประเทศให้ได้ทั่วถึงมากขึ้นนะครับแน่นอนเราอาจจะผ่านใน Modern Trade หรือผ่านในร้านสะดวกซื้อมากขึ้นผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ย ลูกค้าเองจะหาซื้อสินค้าเราได้ง่ายขึ้น นะครับและหลังจากนั้นเราก็คงจะมีเรื่องการออกแบบออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็รวมกับการทำตลาดในต่างประเทศมากขึ้น นะครับ
และต่างประเทศที่ว่าได้ส่งออกไปนี่มีประเทศไหนบ้างครับ
ตอนนี้ที่ทำหลักๆก็ออสเตรเลียนะครับแล้วก็มีที่ มีที่ออสเตรเลียกับมีที่อเมริกาครับ
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ คือคน คนไทยที่นั่นก็น่ารักเขาก็ชอบเขาก็สนับสนุนสินค้าไทยเขาเห็นสินค้าตรงนี้แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันมันน่ารักดีนะครับแล้วเขาก็จะให้การสนับสนุน ครับคือตอนตอนที่ผมทำเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมันก็มันก็มีนะมันก็มีเหมือนกันแหละที่ว่าเรารู้สึกว่า เอ๊ะมันจะสำเร็จไหมนะหรือว่าเรารู้สึกว่าท้อมันก็มีเหมือนกันแหละครับแต่ว่าคือผมเนี่ยมักจะจะจะได้ยินพี่ชายบอกไว้เสมอว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆกิจการทุกๆของเจ้าของกิจการต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขามีสินค้าที่ดีอยู่ในมืออยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องคิดแล้วก็ต่อยอด ในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราสามารถคิดแตกต่างและต่อยอดในธุรกิจในสินค้าที่เรามีอยู่ได้เนี่ย ผมว่าธุรกิจไปได้นะครับแล้วโอกาสทางการตลาดมันจะเปิดมากขึ้นเลยแหละ
สำหรับแฟนๆของรายการพลิกตำราสู้ที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับทางน้ำพริกมินิรุ่งเจริญนั้นมีผลิตภัณฑ์ที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมถึงสิบท่านนะครับเพียงท่านผู้ชมโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ เรื่องราวของคุณธนวัฒน์และน้ำพริกมินิรุ่งเจริญนะครับน่าจะให้แนวคิดที่ดีกับท่านผู้ชมนะครับในเรื่องการไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรคและในเรื่องของความมุ่งมั่นจนทำให้ธุรกิจของเขานั้นประสบกับความสำเร็จนะครับและเชื่อว่าในอนาคตนั้นน้ำพริกมินิรุ่งเจริญนั้นจะวางขายในห้างชั้นนำทั่วประเทศนะครับซึ่งในขณะนี้นั้นอยู่ในเรื่องของการตกลงรายละเอียดกันอยู่ครับ สำหรับวันนี้เวลาของรายการพลิกตำราสู้หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดิมนะครับเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทางช่องเท่าแก่หรือติดตามทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เถ้าแก่ทีวี ดอท คอม อย่าลืมนะครับไม่มีตำราใดเป็นสูตรตายตัวนอกจากตำราที่เถ้าแก่เขียนขึ้นเองจากองค์ความรู้และประสบการณ์นะครับวันนี้ผมอนันต์สิทธิเจริญและทีมงานต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เออผมจะ คือผมเป็นคนที่ทำทำอะไรแล้วเนี่ยคือแบบ มันจะไม่เลิกง่ายๆครับคือทำแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้มัน สำเร็จนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ อดทนนะฮะ แล้วก็เจอปัญหาเยอะกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็เจอปัญหาเยอะบางทีเจอปัญหาหลากหลายมากแต่ว่า เออหนึ่งเราเชื่อมั่นในสินค้านะครับแล้วเราก็เชื่อมั่นว่าเออสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วแหละนะครับเราก็ พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดก็คือต้องต้องต้องอดทน นะครับแล้วก็ ทำต่อเรื่อยๆครับอย่าอย่าอย่าทิ้งนั่นเองพอทิ้งแล้วมันเหมือนกับบางครั้งโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วแต่พอเราตัดสินใจเลิกล้มไปก่อนเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้รับโอกาสตรงนั้น
มาพบกับเรื่องราวธุรกิจของเถ้าแก่ท่านนี้ได้ในพลิกตำราสู้ตอนน้ำมิหู แม้ทุกวันนี้นะครับ ยอดขายของน้ำพริกมินิรุ่งเจริญจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่คุณธนวัฒน์ก็อยากจะ <laughs> สำหรับ <laughs> ขออีกทีสำหรับ
ถ้าหากเถ้าแก่ท่านใดสนใจ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในรายการ พลิกตำราสู้ ส่งเรื่องราวของธุรกิจท่านมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอ